គេទៅ
ใส่
สวัสดีครับ
ត្រូវចិត្ត
บ้านนกกาฬสินธุ์นะครับ วันที่ 21 พฤศจิกายนนะครับ
យ៉ាងទៅ ចាប់នៅ ពីតឡាតមកណា
เทสระบบนะครับ พรุ่งนี้เราจะเปิดบ้านนะครับ เสียงนกธรรมชาตินะครับ
យូរទៅក៏ ចាប់មកពេញយ៉ាងកាកោដាំងនោះ
เสียงธรรมชาติของเขานะครับ เปิดเสียงเบามากครับหลังนี้นะครับเราใช้เสียงแค่นี้แหละฮะ เพราะว่า เป็นแหล่งหากินนะครับ เป็นแหล่งบินนกอยู่แล้วนะครับ สุดยอดครับหลังนี้
มันก็ขึ้นไอ้ปอมทั้ง
แน่นอน
สู้ไอ้นั่นนี่หล่อนะ กูตีกันนะอ่ะตั้งเฟื่องเลย
บ้านนกป้าปองนะครับกาฬสินธุ์ หลังนี้บอกว่าให้ปิดไปเลย3 เดือนนะครับ ติดตามชมนะครับเดี๋ยวมาอัปเดตเพิ่มเติม ในอนาคตนะครับ โดยทีมงานแม่ทัพรังนกแท้อีสานนะครับ
เลยอย่างนี้ปุ๊บ
ไม่ใช่เล่นๆนะครับหลังนี้ ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ
จำขึ้นเลยแบบโดมันเคย